เริ่มวิเคราะห์กราฟทองด้วยเทคนิคจาก เค ที เอส Masterclass เทคนิคน้องใหม่พิเศษจากเฮียยุทธนะครับ วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาครับ ตอนนี้ราคาทองคำรายสัปดาห์บอกให้รู้ว่าแนวโน้มยังคงกดตัวลงอยู่นะครับ แต่เริ่มเข้าเขต over แล้ว ดัน Bollinger Band ลง แต่ว่ายังคงเป็นแนวโน้มของการลงอยู่นะครับ รายสัปดาห์ว่าอย่างนั้นนะครับ ราย day บอกว่าการลงครั้งนี้ครับ มีการมีแรงซื้อที่ดันกลับมาครับ แท่งเทียนสีเขียว แต่แท่งเทียนล่าสุดเมื่อวานนี้ปิดทับ Bollinger Band ซึ่งบอกให้รู้ว่านี่คือการ break out band นะครับ อาจจะมีการ rebound ครับ การ rebound นั้นก็จะ rebound ได้ถึงระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ เป็นแนวต้านของราย day อยู่บริเวณนั้นนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญให้จับตามองตรงจุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ราย สี่ ชั่วโมงบอกว่า เมื่อวานนี้ราคาลงไปทำจุดต่ำสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญ เกิดการเด้งกลับขึ้นมา มีแรงซื้อดันกลับขึ้นมานะครับ ตอนนี้ชนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ถ้าไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ แนวโน้มจะเป็นแนวโน้มการย่อตัวลงต่อนะครับ ซึ่งแนวต้านถ้าผ่านได้ก็จะราย สี่ ชั่วโมงจะไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญเลยนะครับ แล้วก็ถัดไปเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะครับ ตรงนี้ต้องดูกันอีกทีนะครับ ราย สี่ ชั่วโมงว่าอย่างนั้น แต่ แต่ณปัจจุบันครับยังไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้นะครับ ต้องรอดูครับ ผ่านไม่ผ่าน รายชั่วโมงบอกว่าตอนนี้แรงดันกลับของราคานะครับ มีแรงดันกลับเพียงเล็กน้อยนะครับ วอลลุ่มการซื้อยังคงเบาบางนะครับ แล้วก็แนวต้านก็อยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญครับ แนวต้านของรายชั่วโมงบอกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แนวรับก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ที่โลครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญนะครับ เป็นแนวรับ ซึ่งห้ามหลุดลงไปนะครับ ถ้าหลุดลงไปหมายถึงการทิ้งตัวลงต่อของราคาก็มีโอกาสสูงมากนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ของรายชั่วโมง แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญรายชั่วโมงว่าอย่างนั้นนะครับ ราย สามสิบ นาทีบอกกับเราว่าตอนนี้กำลัง sideway ออกข้างครับ sideway ออกข้างแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ครับ นี่คือแนวรับแนวต้านการ sideway ตอนนี้ณเวลานี้ของราคาทองคำนะครับ ราย สามสิบ นาทีบอกว่าแบบนี้ครับ ถ้าเกิดสามารถ break break แรง sideway ขึ้นไปได้ แนวต้านก็จะไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับ รายสิบรายสามสิบนาทีบอกว่าแบบนั้นนะครับว่าถ้าเบรกได้มีโอกาสลุ้นเจอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับส่วนแนวรับที่ห้ามหลุดคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญครับหลุดลงต่อว่าอย่างนั้นครับรายสิบห้านาทีบอกว่าตอนนี้ sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ครับนี่คือการ sideway ของรายสิบห้านาทีนะเวลานี้นะครับกรอบอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ครับเบรกด้านไหนไปด้านนั้นเบรกลงลงต่อไปเจอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม และเบรกขึ้นก็จะไปเจอกันต่อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ครับนี่คือแนวโน้มตอนนี้ของราคาทองคำณเวลานี้นะครับลุ้นการ rebound แต่แรงซื้อตอนนี้น้อยมากเลยครับเบาบางก็ต้องมาเชียร์กันต่อไปครับว่าตลาดยุโรปเปิดมาจะเอาอย่างไรแล้วคืนนี้ตลาดอเมริกาเปิดมาจะเอาอย่างไรต้องรอดูกันนะครับแนวรับที่ห้ามหลุดคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญนะครับแนวต้านตอนนี้อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ทะลุเจอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ทะลุต่อเจอกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ตามลำดับเลยครับที่บอกไว้สูงสุดที่จะได้เห็นก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะครับที่คอร์สของเราบอกไว้ครับ เค ที เอส Masterclass แจ้งไว้แบบนี้ครับสวัสดีครับทุกท่านขอให้มีกำไรพอร์ตสีฟ้าสวยงามและสามารถแก้ไขพอร์ตของท่านได้สำหรับคนผิดทางนะครับโชคดีมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ